ถามว่าฉันชอบใครเหรอ เจ้าไงล่ะ มินา ข้ามาที่นี่เพื่อตามหาเจ้า พี่สาวเทพธิดามาที่แทนิสเพื่อตามหาข้าอย่างนั้นหรือ จุ๊บ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิ ประทับตราไว้ก่อน รอข้าอีกสองสามปี เมื่อเห็นข้าโตขึ้นจะแต่งงานกับเจ้าแน่นอน เอ๊ะ เจ้านี่ชอบประทับตราจริงๆเลยนะ ข้าเชื่อเจ้า ข้าจะรอเจ้ามาขอข้าแต่งงาน เพราะอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เราก็จะได้พบกันอีก เอ๊ะ มีคนพยายามจะฆ่าเจ้า เจ้าจะทำยังไง พี่สาววางใจเถอะ ข้ามีแผน วันรุ่งขึ้น มินาหมดสติและอาเจียนเป็นเลือดขณะพบฟาโรห์ มินา เออ ไอเด็กนี่แซงทำอีกแล้ว มินา เออ ท่านพี่ไซลอบ ทำไมต้องเตะข้าด้วย หรือว่าเมื่อวานที่พี่วางยาพิษข้ายังไม่พออีกหรือ เออ ข้าเปล่านะ ข้ายังไม่ได้แตะต้องตัวเจ้าเลย ไซลอบ มินาเป็นน้องแท้ๆของเจ้านะ เสด็จพ่อ ลูกไม่ได้ทำ ไม่ต้องอธิบายแล้ว เจ้าพุ่งเป้าไปที่น้องชายเจ้าตลอด ไม่ใช่เพราะเขาสนิทกับเทพธิดาเนสหรอกหรือ กลัวว่าข้าจะยกเทพธิดาเนสให้มินาสินะ วันนี้มินาจะเดินทางไปกับเทพธิดาเนส ส่วนเจ้าก็คิดทบทวนตัวเองซะเถอะ <laughs> เสด็จพ่อ มินา <laughs> เจ้าเล่นกลอุบายกับข้าหรือ ข้าคือผู้ที่สืบราชบัลลังก์ ราชาในอนาคตต้องเป็นข้า <laughs> มินาจะทำอะไรก็ได้ เทพธิดาต้องเป็นของข้า ฮูด พะยะค่ะ ข้าอดใจรอวันที่สืบทอดเทนนิสไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ข้าต้องคิดวิธีกำจัดเขา สลัมในเทนนิส เสด็จพ่อและท่านพี่ต่อสู้เพื่อขยายอาณาเขตของเทนนิส ข้าเชื่อว่าหากมินาขึ้นครองบัลลังก์ต้องทำได้ดีกว่าพวกเขา ไม่แน่ว่าอาจรวมดินแดนนี้เข้าด้วยกันก็ได้นะ ข้าหรือ ให้ข้าขึ้นเป็นฟาโรห์อย่างนั้นเหรอ ข้าทำไม่ได้หรอกนะ ข้าไม่มีเวทมนต์และไม่ใช่ลูกชายคนโต ได้โปรดไว้ชีวิตลูกข้าด้วย เขาแค่ป่วยเท่านั้น ท่านจะฆ่าเขาเช่นนี้หรือ เขาตายแล้ว เมื่อเขาตาย จะต้องมีความสุขที่ได้รับใช้พระเจ้าแห่งยมโลก หยุดนะ จะจุดไฟเผาเด็กป่วยหรือ ข้าจะเข้าไปดู พี่เนตพูดแล้วไม่อนุญาตให้พวกเจ้าจุดไฟที่นี่ พะยะค่ะ
คานุส
ใครนะ่ะ คงไม่ได้มอบข้าให้เทพเจ้าแห่งยมโลกใช่หรือไม่
ข้าสามารถรักษาเจ้าได้อย่ายอมแพ้สิคานุส ในอนาคตเจ้าคือพ่อมดนะ คานุส แย่ละ หมดสติไปแล้ว หายใจลำบาก ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจและปั๊มหัวใจ
เออ พวกเจ้ากำลังทำอะไรนะ่ะ เออ พี่สาว พี่จะจูบเขาเหรอ
มินา มินารีบปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ นี่เรียกว่าการช่วยหายใจ เป็นวิธีการช่วยชีวิตคนก่อนที่จะสายเกินไป
ฮึ เด็กคนนี้มาจากไหน ต้องการจูบของพี่เนทเพื่อช่วยชีวิตเหรอ ข้าทำเอง พี่สาวคอยชี้แนะข้าก็พอ
เอ๊ะ เป่าลมเข้าไปทางปาก ใช่ แบบนั้นแหละ
เวลาต่อมา คานุสลูกชายของข้า ขอบคุณพระเจ้าเจ้าฟื้นแล้วนะ เอ๊ะ ท่านแม่ ข้ายังไม่ตายเหรอ คนคนนี้เป็นอะไรไปนะ ทำไมเขาเอาแต่จ้องข้าอย่างดุดันเช่นนี้ล่ะ ฮึ จูบแรกที่ข้าตั้งใจจะให้พี่เนท ไอ้บ้านี่
คานุสยังคงมีอาการอักเสบอยู่บ้าง นำยานี้ให้เขาทานครั้งละหนึ่งเม็ด สามครั้งต่อวัน ขอบคุณท่านเทพธิดา ท่านไม่เพียงช่วยชีวิตคานุสเอาไว้ แต่ยังมอบยาวิเศษให้พวกเราด้วย หากท่านไม่รังเกียจก็นำคานุสไปติดตามรับใช้เป็นทาสด้วยเถอะนะ
อะไรนะ จะพาตัวเด็กนี่กลับวังเพื่อแย่งความสนใจของพี่เนทไปจากข้าเหรอ
คานุสไม่ควรเป็นทาสของข้า ในอนาคตเขาจะกลายเป็นพ่อมด
เออ พ่อมดต้องเป็นขุนนางไม่ใช่หรือ ข้าเป็นแค่สามัญชนจะเป็นพ่อมดได้เช่นไร
เออ ในอาณาจักรพระเจ้า ข้าเห็นอนาคตของเจ้า ตราบใดที่เจ้าไม่ยอมแพ้ก็สามารถเป็นได้ ฉันไม่สามารถพูดได้ว่าฉันเห็นนายในอนาคต อย่างไรซะ ก็ขอให้ทำดีต่อไปนะ ลาก่อน คานุส
ฮึ พี่เนทใจดีกับเขามาก อดไม่ได้ที่จะบอกลาก่อนจากไปอย่างนั้นเหรอ พี่สาว ท่านบอกว่าท่านชอบข้าหรือว่าข้าจะเป็นหนึ่งในผู้ชายของท่านในอนาคต
อะไรนะ มินาคงไม่ได้หึงคานุสหรอกใช่ไหม
เออ ข้า ข้าไม่ควรทำเช่นนั้น หากพี่เนทไม่ชอบข้าเพราะข้าเอาแต่ใจเกินไป ขอโทษ ได้โปรดทำเหมือนว่าข้าไม่ได้พูดอะไร ข้าก็แค่ เห็นท่านดีกับผู้ชายคนนั้นขนาดนี้ ข้าก็แค่ตื่นตระหนกเท่านั้น พี่สาวชอบคนอื่นก็ได้ ขอแค่ชอบข้ามากที่สุดก็พอ
เอ๊ะ ชอบเจ้ามากที่สุด ชอบแค่เจ้า มินา เจ้าต้องจำเอาไว้นะ
เช่นนั้น วิธีเมื่อสักครู่นี้ที่ช่วยให้คานุษหายใจได้ข้าก็
ไม่ได้ เรื่องความเป็นความตายไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาล้อเล่น
จับได้แล้ว
อ๋อ เอ๊ะ มินา
พี่สาว สิงโตพาเทพธิดาหนีไปแล้ว เจ้าชายเมเนตวันนี้เป็นวันตายของท่าน